สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเด้อ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาของแท้ครับนี่ มีงัว สองตัวนะครับเนาะสองแม่ครับผมที่มาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับ พิจารณา นี่นะครับแม่ง ออกเทาๆนะครับเนาะเงาหางใหญ่ๆนะครับเด้อ ออกสไตล์บราหมันไทยกลางเขาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ คลิปนี้ก็จะเปิดไว้ งัวแพ็คคู่เด้อครับเด้อ เปิดไว้ถึกแสนถึกแล้วครับ เปิดแพ็คคู่ก็ทั้งสองตัวนะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวที่ พาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ้งเนาะครับเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม นี่แหละครับตัวคู่กัน สองตัวนี้นะครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันครับผมสองตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ้ง ตัวแม่เท้าๆบดๆอีกก่อน นะครับเนาะ นี่แหละครับทั้งสองตัวนี้อยู่ แยกจากฝูงมานะครับเด้อ มีพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเนาะ น่าจะผ่านการผสมมาแล้วทั้งคู่ นี่ครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะ คุณนะครับบรรทายเพิ่นเงาหางเพิ่น เงาหางใหญ่ดีนะครับเด้อเงาแม่นี่ หางเล็กหางลามดีครับคุณนะครับ เกือบจุดินนะครับเนาะแม่นี่ ในด้านแทะเล็บหญ้าก็บ่ต้องห่วงครับผม ตามนี้เลยนะครับเนาะในด้านแทะเล็บหญ้าก็ได้ นั่นนะครับ สองตัวนี้นะครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันนาะครับเนาะ น่าจะท่องทั้งคู่นะครับผม แต่ว่าถ้าแฟนเพจแฟนครับ สิเมาไปทั้งสองเลยอยากให้เช็คท้องให้ก็ได้นะครับเด้อโทรมาด่วนนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเช็คท้องก็อีก ก็จังโทรมาเบิ่งนะครับเนาะในราคาเจ็ดหมื่นห้าเช็คท้องให้พร้อมว่า สิ เพิ่มราคาหรือว่า ส่งได้ซ้ำนี้เลยนะครับเนาะก็จัง โทรมาคุยกันเนาะครับเนาะถ้าถ้าอยากได้เหมาไปทั้งสองก็ได้ คุ้มแสนคุ้มครับนี่ งัวอยู่ฝูงมามีโอกาสท้องสูงครับ ถ้าท้องทั้งสองก็ซื้อสองได้สี่แล้วครับนี่ แต่ว่าอีกแม่อีกแม่หนึ่งคู่กันนี่น่าจะท้องนะครับ แต่ว่าแม่นี่ก็ท้องก็สิท้องอ่อนๆครับผมสองเดือนสามเดือนเนาะครับเนาะในอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม แต่ว่าแม่นี่ อันนี้นะครับออกเทาๆบดๆเนาะครับเนาะคอเข้าดำดี กีมิอมดำอมแดงครับผมแต่ว่าดำหลายกว่าแดงเนาะครับเนาะ นั่นนะครับออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขาไปหาใหญ่แม่นี่ คุณนะครับบรรทายเพิ่นใหญ่ๆครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับแนวนี้ คุณนะครับบรรทายเพิ่น ใหญ่ดีผายดีกว้างดีเนาะครับเนาะบรรทายเพิ่น ในด้านกินยาว่าต้องห่วงนะครับงัวออกสไตล์ประมาณแนวนี้ กินทุแนวนะครับนั่นนะครับเบิ้งเลย กินโชว์เลยนะครับเนาะ งัวก็อยู่ตามทงไห้ทงน้าแบบนี้แหละครับผมเห็นเห็นน้ำกันนี่เลยนะครับเนาะ นั่นนะครับ ในด้านรับประกันกับขาทกขาถอนหางหมกหางดอก แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี อยากให้เช็คท้องให้ชัวร์ๆทั้งสองก็ได้เลยครับเด้อโทรหาฮั้วเฉ่าเย่าด่วนเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่า ไม่ต้องเช็คดอกมั่นใจในฮั้วเฉ่าเย่ากะ จังถักมาโทรมาเนาะครับเนาะอยากให้ส่งเลยก็ได้นะครับเด้อ ในด้านสองตัวนี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้านี่ก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ภาคอีสานบ้านเฮาส่งให้ฟรีนะครับเด้อ เนี่ยครับหัวสองตัวนี่ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยครับผม นี่แหละครับตัวคู่กัน นี่นะครับเนาะ แพ็คคู่คมนี่แหละครับผม แม่นี่ก็ ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากให้ เช็คให้ได้กับทั้งคู่ด้วยครับเด้อ นี่นะครับแม่นี่ก็ออกสไตล์บามันไทยใหญ่ฮอครับผม คุณนะครับจีมีเพิ่น แห่งเหี่ยวดีนะครับเนาะ แบบนี้ก็ได้การลดครับเนี่ย ตามสไตล์ของชาวเยาก็ได้การลดแล้วครับเนี่ย นั่นนะครับ นะครับเบิ่งเลย ออกสไตล์บามันไทยกลางเฮาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าที่ไปทางใหญ่พุ่นหลายครับ หัวแม่นี่เนาะครับเนาะออก เหลืองเหลือง เหลืองแดงนะครับผม ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แพ็คคู่คู่นี้นะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเฮาเลยเด้อครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับผม บ่ยกเว้นแม้แต่หม่องเดียวนะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็ ในด้านจัดส่งให้ก็รวมพลังหารสองนะครับเด้อ จัดส่งให้คือเก่านะครับภาคอื่นๆก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าโอ้ยส่งแต่ภาคเจ้าของเนาะเพิ่นสิว่า ภาคอื่นๆก็ส่งให้คือกันครับผม ในด้านจัดส่งก็รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ นะครับหัวแม่นี่ขาหลังเหยียดตรงดีครับ ลึงคอลึงท้องกับมีนี่นะครับให้เห็น ตามนี้นะครับเนาะ ในด้านความสูงแม่นี่ก็ คู่ขี้เยอะ ประมาณเจ็ดชิวร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อ อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามแปดอยู่ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าที่สำคัญก็คือเป็นงัวสาว มีโอกาสใหญ่ ยาวสูงกว่านี้อีก มีโอกาสหลายนะครับเนาะใหญ่ยาวสูง ตอนนี้ก็เพิ่งผสมไว้ท้องแรกเนาะครับเนาะ งัวอยู่ฝูงมา มีพอพันธุ์คุ้มฝูงทั้งสองตัวครับผม มาจากหม่องเดียวกันเนาะครับเนาะพอพันธุ์กับตัวเดียวกัน แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้ก็ได้การครับผม จัดส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ทั้งสองตัวที่ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้ เบื้องต้นเนาะครับเนาะ ขาถกขาถอนหางหมกหางดอก ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยนะครับเด้อทั้งคู่นะครับเนาะ ทั้งสองตัวฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยครับผม นั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับแฟน เพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม อยากได้ โทรด่วน อยากให้ส่งด่วนก็โทรด่วนคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ